สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูอาหารว่างมาฝากค่ะ ม้าฮ่อค่ะ ม้าฮ่อเป็นขนมไทยโบราณนะคะ ซึ่งก็จะทานกับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ วันนี้เราก็เป็นสับปะรดค่ะ แล้วตามมาดูตัวไส้กันเลยนะคะ ไส้ของม้าฮ่อนี่นะคะ จะเป็นไส้ของขนมอีกหลายๆอย่างนะคะ เช่น สาคูไส้หมู ขนมปั้นคลิปนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เราจะมีตัวสามเกลอตำนะคะ แล้วก็หอมสับค่ะ ไชโป๊สับค่ะ กุ้งสับค่ะ แล้วหมูสับด้วยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้คุณหมีเป็นเมนูที่ทำไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ก็นำหอมเจียวที่เราสับเอาไว้นะคะ ลงไปผัดกับสามเกลอค่ะ ที่เราตำเอาไว้นะคะ ผัดเขาให้หอมก่อนนะคะ คุณแม่บ้าน ตอนนี้ที่ถ้าเกิดท่านใดจะใช้หมูสับหรือกุ้งสับก็ใส่ได้ตอนนี้เลยนะคะ แต่คุณหมีก็ผัดให้หอมๆเสร็จแล้วก็จะใส่เป็นตัวหัวไชโป๊สับค่ะ จากหัว ใส่หัวไชโป๊สับลงไปเลยนะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วก็ให้คุณแม่บ้านนะคะ ผัดให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ระหว่างตัวหัวไชโป๊ พอเราผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสค่ะ รสที่เราจะปรุงลงไปก็คือมีตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ คุณหมีก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ชิมดูตามความชอบใจนะคะ พอเราผัดเขาเข้าที่กันแล้วนะคะ คุณแม่บ้านเราก็เตรียมตัวถั่วลิสงบดค่ะ เราเติมตัวถั่วลิสงบดเมื่อเราผัดตัวไส้ของเชโปให้เข้ากันได้ดีนะคะ แต่ถ้าคุณแม่บ้านใช้ตัวกุ้งสับหรือหมูสับนี่ก็รอให้กุ้งสับหมูสับผัดเข้าที่ก่อนนะคะ แล้วเราก็เติมตัวถั่วลิสงค่ะ เมื่อเราเติมถั่วถั่วลิสงแล้วเนี่ยเราก็จะตักไส้ของเราขึ้นได้ ให้คุณแม่บ้านสังเกตนะคะ พอเราเติมตัวถั่วลิสงไปเนี่ยตัวไส้ของเราก็จะแห้งขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะจับกันเป็นก้อนมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็ปรับไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เตรียมตักไส้ขึ้นได้แล้วค่ะ ตักไส้ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพักเขาให้เย็นแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้เลยค่ะ แล้วตามมาดูตัวสับปะรดที่เราใช้นะคะ อันนี้คุณหมีก็ใช้สับปะรด เอ่อ เป็นสับปะรดภูเก็ตนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดล้าง แล้วก็ตัว ตาเราก็เฉือนออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆพอคำนะคะ อันนี้ก็จะหนาไปนิดนึง แล้วก็ปั้นตัวไส้วางไว้ด้านบนนะคะ ก่อนเราจะวางไส้แล้วก็วางตัวผักชีก่อนนะคะ แล้วก็ซอยพริกนะคะ จะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ ปักตรงกลางนะคะ เวลาทานก็จะอร่อยค่ะ เมนูนี้ถ้าคุณแม่บ้านชอบก็ทำทานกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุณหมีไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมีนำคลิปดีๆมาฝากต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ